แถวเลยแถวเลยสวัสดีครับสวัสดีค่ะผู้หญิงก็พูดเพราะๆหน reconcile. ่อยน่ารักจังเลยสวยด้วยรู้ตัวเปล่าอะไรเนี่ยโอ้โหซุปเปอร์แมนกับเดลิตรู้อยู่ไม่ได้เล้เพื่อนลักษณะงนี้ยผู้หญิงมันเิลอย่างนี้นะมันชอบมึงล่ะอุ้ยมันธรรมชาติขอบใจเพื่อนคำตอบก็นโวจริงๆ สองคนคูเป็นเนื้อคู่กันแล้วได้มาพบป้าป้าอะไรเนี่ยแม่ลูกสาวเนี่ยไอ้แม่มาขอเสร็จเด้อคูว่าไม่ได้ชอบแล้วลักษณะนี้เหมือนรักคงแล้วรักติดีนเลยเออรักม,มากรักมากที่สุดอ,อยู่บ้านอยู่ไหนดจพ่อแม่ไปขอ,อ โอ้โหมีฝึกเลยเงเลยเฮ้ยยกยกซูเปอร์แมนเมก่อนมือใจเจนเองหายเก่งกันดังเลยผู้หญิงเนี่ยเฮ้ยมึงอย่าเด็กอย่างนี้เดี๋ยวมินจ้าเต่าอ๋อเฮ้ยเพื่อนฮะแค่นี้เราก็จังไรพอแล้วเล้วเชฟกอยไปด้านซ้ายหน่อยค่ะเขาไปทางตะคครับทำไรก็ได้จัดระเบียบโอ้โหสุดยอดหยิ่งง่าย คนครับเป็นอะไรคะเรามาร้องเพลงเกลียวกันดีกว่าได้ค่ะลิกเกเนี่ยเห็นทุกคณะเลยอะไรก็เพลงอะไรก็เพลงทีนี้เราออกไปทางเขมรบ้างดีกว่าอู้หูเขมรเลยเหรอได้เปล่าแต่ก็ได้อยู่นะคะจัดไปได้ค่ะโอ้โอ้โอนเนียงเออฝ่ายกล้วยที่มีล่างแน่เอาเต้นเต้นตั้งเหลี่ยมตั้งเหลี่ยมเจิดเออเจิดเอดเอ No. มึงจะเย็นเนดิไม่หมดหมดกันมี่งามใจอะไมนะมึอะไรเจ๊แม่เจ๊แม่มึงอะเขาใจดนนี่ยเขาใจดลด่ากูอะมึงอะวไแ่ารกูเน่ว่าหน้ารักหน้าสวยอ๋อเอชมึงน่เจแม่ปว่าน้ารักหน้าสวยไม่รู้นี่ขอโทษเออน่ารักจริงจเจ Dois.